โอมชานติ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสามเราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจดจำพ่อได้มากเท่าไหร่ ล็อกสติปัญญาของลูกก็จะเปิดมากตามนั้น ผู้ที่ลืมที่จะมีการจดจำพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้น คือลูกที่โชคไม่ดี คำถามของเมอร์ลีในวันนี้อะไรคือพื้นฐานของการสะสมบัญชีของลูก อะไรที่นำรายได้อันใหญ่ยิ่งมาให้ คำตอบลูกสะสมไว้ในบัญชีของลูกโดยการบริจาค ลูกนั้นได้ให้คำแนะนำของพ่อกับคนอื่นๆได้มากเท่าไหร่ รายได้ของลูกก็จะเพิ่มมากขึ้นตามนั้น ลูกลูกหารายได้อันใหญ่ยิ่ง โดยการศึกษาเมอร์ลี เมอร์ลีเหล่านี้จะเปลี่ยนลูกจากผู้ที่น่าเกลียดให้สวยงาม มีมนต์วิเศษของพระเจ้าในแต่ละเมอร์ลี โดยการศึกษาเมอร์ลีที่ลูกนั้นจะกลับมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้จุดแรก ให้ศึกษาเล่าเรียนอย่างดีแล้วทำตัวลูกเองให้เป็นผู้ที่มีโชค เพื่อที่จะมาเป็นเทพ จงมาเป็นบรามินที่เหนียวแน่น จุดที่สองเพื่อที่จะจดจำพ่อผู้ปราศจากร่าง จงอยู่ในสำนึกดวงญาณ ฝึกฝนที่จะลืมร่างกายของลูก พรของวับตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างยกยุกและคงอยู่เหนือสำนึกร่าง โดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้ร่วมขับขี่และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางตลอดเวลา ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างยกยุกและคงอยู่เหนือสำนึกร่าง โดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้ร่วมขับขี่และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางตลอดเวลา หนทางง่ายๆที่จะมาเป็นยกยุกก็คือการเคลื่อนไหวไปในขณะที่พิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นผู้ร่วมขับขี่และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางตลอดเวลา ฉันดวงญาณนี้คือผู้ที่ขับเคลื่อน ยานพาหนะนี้ สำนึกรู้เช่นนี้นั้นจะทำให้ลูกเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางจากพาหนะของลูกร่างกายของลูกได้โดยอัตโนมัติ และจากสำนึกของการเป็นร่างชนิดต่างๆเมื่อลูกนั้นไม่ได้มีสำนึกร่างใดๆ ลูกก็จะมาเป็นยกยุก ได้อย่างง่ายดายและทุกๆการกระทำที่ลูกแสดงก็จะอยู่อย่างยุติยุค โดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้ร่วมขับขี่ การสัมผัสทางกายของลูกทั้งหมด ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของลูก ดวงญาณเช่นนั้นจะไม่ถูกควบคุม โดยการสัมผัสทางกายของเขา คติพจน์ในวันนี้ เพื่อที่จะเป็นดวงญาณที่ได้รับชัยชนะ จงทำความใส่ใจ และฝึกฝนสิ่งนี้ให้เป็นสันสกาดั้งเดิมของลูก เพื่อที่จะอยู่อย่างเป็นดวงญาณที่ได้รับชัยชนะ จงทำความใส่ใจ และฝึกฝนสิ่งนี้ให้เป็นสันสกาดั้งเดิมของลูก อัจฉะ โอมชานติ